สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ <laughs> จะมา <laughs> อะไรอ่ะ ก็คือจะมาลงอะไรอะแฟลชรอม Twrp แฟลชรอมแล้วก็ลองลง Twrp บนโทรศัพท์ Samsung เครื่องนี้นะครับผม ก็คือแบบยังไงอะ แบบไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เลยนะ ไม่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เลยนะครับ ไม่ต้องใช้นะครับผมเพียงแค่แบบใช้โทรศัพท์เครื่องสำรอง หรือเครื่องหลักโทรศัพท์จากเครื่องหลักของเรานะครับผม อันนี้คือเครื่องสำรองนะครับผมเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอันนี้คือโทรศัพท์ Samsung นะครับผม ผมก็จะมาทำการแฟลชรอมโทรศัพท์มือถือ Samsung หรือลง Twrp บนโทรศัพท์ Samsung แบบไม่ต้องยังไง ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เลยนะครับผม อืมอืมทำได้นะครับ ก็คือผมก็จะใช้เนี่ย อันนี้คือเครื่องหลักของผมนะ ก็คือผมก็จะลงให้เครื่องนี้นะครับผมทำยังไง เราก็ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยอะอะอะราคาถูกๆเนี่ย เจอบ่อย พวกร้าน ยี่สิบ อย่างเงี้ย ก็หรือพวกร้านสายชาร์จอะไรพวก ยี่สิบ อย่างเงี้ย ก็มี โอ ที จี ประมาณนี้หนึ่ง หนึ่งอัน หรือเป็นสาย โอ ที จี ก็ได้ก็แล้วแต่เนอะนะครับ หรือหรือใช้สาย Type C to Type C ก็ได้นะครับผม ถ้าเครื่องสำรองบางทีเนี่ยเป็น Type C ด้วยนะครับผม แต่ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยเป็น Micro ยู เอส บี ก็ใช้สาย โอ ที จี ดีกว่านะครับผม นะครับ แล้วก็สายชาร์จด้วยนะครับผมนี่สายชาร์จหนึ่งเส้นประมาณนี้นะครับผมนะครับ อ่ะมาก็อันนี้คือเดี๋ยวผมลองปิดเครื่องก่อนนะครับผม อันนี้คือผมอยู่อะไรอะ อยู่อ่าอ่า stock recovery หรือ recovery จากโรงงานแล้วแหละนะครับผม อ่ะ นี่เดี๋ยวเข้าให้ดูนะครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูนะครับผม นี่อ่ะเข้าได้ละ รอสักครู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเข้าให้ดูเลยนะครับผม เนี่ยตอนนี้อยู่อะไรอะ Stock Recovery เนี่ยเห็นไหมนะ Stock Recovery อยู่นะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอันนี้คือเครื่องหลักนะครับผม ใช้ใช้โปรแกรมอะไรแฟลชโทรศัพท์มือถือนะครับผม โปรแกรมนี้เลยผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือโปรแกรมจะเป็น Eros ประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ย Eros นะครับนี่ผมกดเข้ามานี่ครับผม แต่ไม่มีใน Play Store นะครับ ไปโหลดเอาเองนะครับผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมตัวแอปตัวนี้แต่เป็นไฟล์ เอ พี เค นะครับผมเจ้าตัวแอปตัวนี้นะครับผมสามารถโหลดได้เลยนะครับผมแอปตัวนี้ข้อดีคือมันจะเป็นแบบยังไง Open Source นะครับผม เป็น Open Source ด้วยนะครับโอเคนี่กดเข้ามากดเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมนี่กดเข้ามาก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เหมือนเราใช้โปรแกรม Odin สาม หน้าตาโปรแกรมแบบยังไงประมาณนี้เลยนะมาภาพมาเลยปั๊บนี่ไงหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะเนาะนะครับอ่ะก็ ส่วนรูปฟังเฟืองเนี่ยก็จะเป็นอะไร อันนี้เป็นพวก reboot อัตโนมัติก็อ่าปิดไปก็ได้เลยนะครับผมมีปัญหาผมก็จะปิดไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ไอเนี้ย ก็คืออย่าไปสนใจมันนะครับผม อันนี้มีภาษานะครับผม มีภาษาอะไรบ้าง มีหมดเลย มีภาษาอังกฤษ ภาษาอาหรับ ภาษาดัช ภาษาสเปน ภาษาอะไรต่างๆนี่แหละนะครับผม ภาษาฟิลิปปินส์ ฝรั่งเศส อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีอะไรประมาณนั้น รัสเซียก็มี อันนี้มีไทยด้วย มีเวียดนาม มีจีนอะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือตัวล็อกก็คือเหมือนใบบิลนะครับผม เหมือนใบบิลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอันนี้อันนี้คือตัวข้อมูล เอฟ เอ คิว นะครับผมว่าวิธีใช้ยังไงเหมือนโอดินไหมประมาณนี้เลยเนาะนะครับผมอันนี้กดรูปบ้านตรงนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค มา แต่ถ้าแบบวิธีเข้าโหมดดาวน์โหลดของโทรศัพท์ Samsung เนี่ยยังไง ถ้าเป็นรุ่นเก่านะ ก็ให้กดปุ่มลดเสียงกับปุ่ม Home กับปุ่ม Power พร้อมกันค้างไว้ มันจะเข้า เข้าอะไร เข้าโหมดอ่าเข้าโหมดดาวน์โหลดให้แล้วก็กดปุ่มเพิ่มเสียงหนึ่งทีปั๊บก็จะเข้าโหมดดาวน์โหลดให้เลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นพวกรุ่น Samsung แบบรุ่นอะไรแบบเริ่มจะไร้ปุ่ม เริ่มจะไร้ปุ่ม Home นะครับผม นั่นแหละแบบยังไง เช่นพวก เอส แปด อะไรประมาณนี้ก็กดปุ่มลดเสียงกับเพิ่มเสียงกับปุ่ม power แล้วก็มันจะเข้าให้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็กดเพิ่มเสียงก็จะเข้าโหมดดาวน์โหลดให้ แต่ถ้าแบบเป็นมือถือ Samsung Galaxy อะไรวะ ถ้าแบบเงี้ยแบบปีปี สองพันสิบแปด เป็นแบบตรงตรงต้นมาก็เป็นต้นมาก็แบบยังไงให้เสียบ ให้ให้ให้กดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มลดเสียงพร้อมกันแล้วก็เสียบสายชาร์จ ก็จะเข้าโหมดดาวน์โหลดให้ก็กดเพิ่มเสียงก็จะเข้าโหมดดาวน์โหลดให้เลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะ อ่ะ อันนี้คือเดี๋ยวผมเอาสาย โอ ที จี ก่อน เอาสาย โอ ที จี หายไปไสนะ นี่เจอละนี่ นะครับผม อ่ามาเอาสาย โอ ที จี เนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ อ่านะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับผม ต่อไปแล้วก็ปลายเนี่ยเสียบนะครับผม ปึ๊บอ่าเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปก็มา อ่าถ้าเป็นแบบพวกอันนี้คือของผมเนี่ยใช้เป็นแบบที่ผมลองเป็น Samsung Galaxy เจ หก สองพันสิบแปด นะครับผม ก็เป็นปี สองพันสิบแปด เนอะก็กดถ้าเป็นถ้าเป็นมือถือ Samsung รุ่นปี สองพันสิบแปด เนี่ยก็กดปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงพร้อมกันค้างไว้ แล้วก็เสียบสายชาร์จปั๊บนะครับผม อ่าขึ้นมาหน้าโหมดนี้แล้วกดปุ่มเพิ่มเสียงที ปั๊บเข้าให้นะครับ โอเคนี่ขึ้นมาแล้วนะครับผมกดตกลงไปเลยนะครับผมนี่ปั๊บนะครับ อ่ากดตกลงเนี่ยมันขึ้นว่าเนี่ยนะ Gadget Serial อะไรประมาณนี้แหละนะครับผม มา อันนี้ก็มาที่ตรงรูปฟันเฟืองเลยนะครับผมสามารถปิดตัวถ้าถ้ามันเปิดนะสามารถปิดได้เลยนะครับผมตัวตัว reboot อัตโนมัติถ้าเราจะลง Twrp นะครับมาที่รูปบ้านเลยนะครับผม K ไฟ เอ พี นะครับผม K ไฟ เอ พี นะครับผม เค ที ดับเบิลยู อาร์ พี นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม มันกำลัง search เดี๋ยวผมหา Twrp ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม Twrp หาก่อนนะครับ มาไหม T W อ้าวไม่มา Twrp แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วนี่ไงนะครับผม โอเคนี่ไงนะครับ นี่ Twrp กดที่ช่อง เอ พี ก็เลือกไฟล์ Twrp ของเรานะครับ ส่วนถ้าเป็นมือถือ Samsung รุ่นปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา ก็ให้เราเลือกเลือกไฟล์ vb meta ด้วยนะครับผมก็กดตรงที่ user data แล้วก็เลือกไฟล์ vb meta tar ด้วยนะครับผมประมาณนี้เนอะนะครับผม แต่ของผมเป็นรุ่นปี สองพันสิบแปด เนอะก็ไม่ต้องใช้ vb meta เลยก็ก็ flash Twrp ไปได้เลยนะครับผมเนี่ยเลือกเลือกให้ถูกช่องแต่อย่าไปแฟลชตรงช่อง บี แอล นะ ถ้าแฟลชตรงช่อง บี แอล เนี่ย เรียบร้อยเลยนะ คือแบบใส่ผิดไฟล์เอาไฟล์อะไรบางอย่างเนี่ยไปยัดใส่ใน บี แอล เนี่ยระวังเลยนะ brick brick แน่นอนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรเนาะอันนี้ก็ เอ พี ก็ช่องก็ถูกแล้วเนาะกดเริ่มต้นเลยนะครับปั๊บอ่าเรียบร้อยแล้วโอเค ก็เข้าโหมดดาวอ่าให้ให้ออกจากโหมดดาวน์โหลดก็คือกดปุ่มลดเสียงกับปุ่ม power พร้อมกันประมาณค้างไว้เจ็ดวินะครับ อืม พอดับแล้วก็กดปุ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงเอ้ยเพิ่มเสียงกับปุ่ม power กับปุ่ม home แต่แต่ถ้ามีปุ่ม home ก็กดไปด้วยนะครับผมถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับผม อ่า ปล่อยออกนะครับ ปล่อย power ออกนะครับผม โอเคประมาณนี้เลยนะนะครับผม ก็อันนี้ลง Twrp ได้นะครับผม นี่ลง Twrp ได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหานะครับผมสามารถลงได้นะครับผม อ่าก็แบบประมาณนี้เนาะนะครับผม ก็ถอดสายชาร์จออกได้ไหมถอดสายชาร์จออกได้เลยไม่มีปัญหานะครับผมเนี่ยลงก็ลง Twrp ได้นะครับผม มาต่อไปลองมา flash ROM กันเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผม ต่อไปก็จะมา flash ROM บ้างนะครับผม โอเค ก็อ่าเนี่ยเสียบสายชาร์จอยู่นะครับผม อ่า ต่อไปก็ก็ให้เราเนี่ยเข้าโหมดดาวน์โหลดนะครับผม อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกนะครับผมว่าเข้าโหมดดาวน์โหลดยังไงนะครับผม อ่า ผมของผมก็แต่ผมก็แต่แต่ถ้าเป็น Samsung รุ่นปี สองพันสิบแปด ใช่ไหมก็คือก็คือเนี่ย ถ้าเป็นถ้าเป็น Samsung รุ่นปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมาใช่ไหม ก็แบบยังไงอ่ะ ก็คือกดปุ่มเพิ่มและลดเสียงพร้อมกัน แล้วก็เสียบสายชาร์จปั๊บใช่ไหมนั่นแหละนะครับผม ก็กดปุ่มเพิ่มเสียงทีปั๊บเขาให้นะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเค ก็กดตกลงนะครับผมเพื่ออนุญาตมันนะครับนะครับ อนุญาตมันเข้าไปนะครับผม อ่านี่ขึ้นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็ให้เราเลือกไฟล์ เอ พี นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ อ่า เอ พี ก็ใส่ช่อง เอ พี นะครับผมนี่ แต่โหลดเฟิร์มแวร์แต่ต้องใช้เฟิร์มแวร์ ROM ศูนย์เฟิร์มแวร์ใครเฟิร์มแวร์มันนะครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไป ซี พี ซี พี ก็ใส่ช่อง ซี พี นะครับผม ไฟล์ ซี พี ก็อันนี้คือต้องใช้เฟิร์มแวร์ใครเฟิร์มแวร์มันนะครับผม ซี เอส ซี ก็ใส่ช่องไฟล์ ซี เอส ซี ก็ใส่ช่อง ซี เอส ซี นะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผม ผมเลือกมาถูกช่องแล้วนะครับผม มาที่ตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้เลยป๊าบเขาให้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มแสงก่อนนะครับผม รู้สึกมันดูไม่ค่อยสว่างไสวเลยนะครับ อ่ะ เมื่อกี้เพิ่มแสงสำเร็จแล้ว ก็กดที่ Reboot อัตโนมัติ เปิดไปก่อนเลยนะครับผม เปิดสำเร็จ เปิด เปิดสำเร็จแล้วก็กดมาที่รูปบ้านตรงนี้ กดปั๊บ นะ โอเค เลือกไฟล์ถูกช่องแล้วนะครับผม บี แอล เนี่ย จะใส่ จะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่นะครับผม แต่แนะนำให้ใส่นะครับผม บางทีเนี่ย เพราะว่าถ้าแบบยังไงอ่ะ ก็คือบางทีเช่น ท่านผู้ชมเนี่ยไปเปลี่ยนบูทโลโก้มา นั่นแหละนะครับผม ก็สามารถแฟลช บี แอล ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะนะครับผม ก็ถูกช่องแล้วนะ ก็กดเริ่มต้นเลยนะครับผม อ่า จากนั้นก็ รอสักครู่นะครับผม อ่า รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับผม ประมาณนี้เนาะนะครับ รอสักครู่เลยนะครับ รอสักครู่ก่อนนะครับผมนะ นะครับ อืม รอสักครู่ก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่รอให้มันเช็ค เอ็ม ดี ห้า อันนี้คือรอให้มันเช็คนะครับผม รอไปก่อนนะครับผม รอให้มันเช็คนะครับ อาจจะรอนานหน่อยนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่า อันนี้รอให้มันเช็ค อ่า เรียบร้อยละ อ่ะ นี่ เนี่ย boot system อ่า นี่เห็นไหมขึ้นแล้วเห็นไหมเป็นขีดขีดขึ้นแล้วนะครับผมเนี่ย ขึ้นแล้วเห็นไหมมันก็เริ่มขึ้นขึ้นเห็นไหมอ่า นะครับ มาที่ตรงรูปตัวกระดาษตรงนี้ได้เลยนะครับผมป้าบเขาให้ นี่ไง ก็สามารถดูรายละเอียดได้เลยนะครับผม อืม ประมาณนี้นะครับผม นี่ ดูรายละเอียดตามนี้ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะนะครับผม อันนี้คือรอจะให้มันแฟลชสำเร็จนะครับผม ให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เนี่ยเห็นไหมให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับผม รอไปก่อนเลยนะครับผม แต่ตัวเนี้ย ผมบอกตรงๆได้เลยนะครับว่าโปรแกรมเนี้ย มันมีภาษาไทยให้ด้วยนะครับผม โอ้โห ถือว่าดีกว่าโปรแกรม Odin สาม ในคอมอีกนะครับผม แต่ Odin สาม ในคอมเนี่ยส่วนมากจะมีแต่ภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีใช่ไหม ใช่ไหมท่านผู้ชม น่าจะใช่นะครับผม ถ้าไม่ใช่ ถ้ามันมีแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวหรือไม่มีเกาหลีเนี่ย ก็แบบน่าจะ น่าจะยังไงอะ เออ ก็ไม่ค่อยรู้อะประมาณนี้เนาะว่า Odin สาม เนี่ยในโปรแกรม พี ซี อะมันมันมีแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวใช่ไหม ก็ใครรู้ที่เนี่ยบอกคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม จะได้รู้ตามๆกันนั่นแหละนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมก็เร่งความเร็วของคลิปไปก่อนเลยนะครับผมไป อ่าแฟลชสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมขึ้นว่าโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมมาดูที่ตรงกระดาษตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ประมาณนี้ถอดสายชาร์จออกออกก่อนได้เลยนะครับผมก็มีปัญหานะครับ นี่ไงก็แฟลชเฟิร์มแวร์สำเร็จแล้วนะครับผมเปิดไฟก่อนนะครับผมอ่าไฟมาแล้วนะครับผมโอเค นี่ไงก็ประมาณนี้เลยถอดสาย โอ ที จี ออกหรือหัว โอ ที จี ออกได้เลยนะครับผมมีปัญหานะครับผมเห็นไหมเนี่ยแฟลชสำเร็จแล้วนะครับ นี่ไง นี่ไงรายละเอียดตามนี้ก็แบบกดที่ตรงล็อกนะเฮ้ยมันก็ถือว่าดีนะอารมณ์แบบเหมาะกับยังไงอ่ะเหมาะกับที่แบบยังไงก็แบบยืมเครื่องนะเช่นยกตัวอย่างเช่นอ่ะยืมเครื่องของคุณพ่อคุณแม่มาก็ได้หรือของพ่อแม่พี่น้องมาก็ได้นะครับผมหรือหรือยืมเครื่องของญาติญาติ มาก็ได้นะครับผมก็ทำได้หรือยืมเครื่องของเพื่อนมาก็ได้นะครับมาทำแบบนี้ได้นะครับผมแต่อย่าไปไปแฟลชมั่วสุ่มสี่สุ่มห้านะครับผม ถ้าแฟลชมั่วสุ่มสี่สุ่มห้านะครับมีโอกาส hard brick แน่นอนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเลข อี เอ็ม ไอ หายมีไหมเลข อี เอ็ม ไอ หายก็มี นะครับผมผมก็เคยเจอนะครับผมประมาณนี้นะ โอเคก็ จบประมาณนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าแบบยังไงเอาเป็นว่าแฟลชผ่านแน่นอนนะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับถือว่าแบบยังไงแฟลชผ่านแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ <laughs> นั่นแหละ <laughs> นะครับผม อันนี้ก็แบบที่ผมลองเนี่ยเป็น Samsung เจ หก สองพันสิบแปด นะนะครับผมอันนี้ประมาณนี้เลยเนาะอืมก็แบบยังไงแฟลชผ่านแน่นอนนะครับผมประมาณนะแบบไม่ต้องไม่ต้องใช้คอมเลยนะอันนี้คือผมไม่ใช้คอมเลยนะผมใช้แบบโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะอันนี้คือเครื่องหลักของผมเองนะเนี่ย Samsung Galaxy เอ สามสิบเอ็ด ประมาณนี้เลยนะนะครับผมแฟลชได้จริงนะครับผมโปรแกรมเนี้ยดีสุดๆเลยแต่ไม่แต่มันเอ่อไม่ได้มีใน Play Store นะ แต่เนี่ย แต่ว่ามันมีในแค่แบบยังไงใน GitHub ประมาณนี้เนาะ GitHub ประมาณนี้เลยนะครับผมก็แบบไปโหลดกันได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะโอเคก็จบแค่นี้แหละนะครับผมก็เอาละใครสำหรับชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณกันด้วยนะครับบ๊ายบายโย